อ่ะ กินผักโชว์หน่อย กินผักโชว์กล้องหน่อยเร็ว
เหรอ
แม่ถ่ายอาย อ่ะ กินผักเร็ว กินผักเร็ว กินผักโชว์หน่อยเร็ว โอ้โห คือเก่งเหรอวะ
แม่ มันนี้ไปเที่ยว มันนี้นะ
มื้อนี้ไม่ได้ไปที่เลย
ฮัลโหล
สวัสดีครับดู สวัสดีครับดู
ครับผม
สวัสดีครับ เสื้อกล้องนะ สวัสดีครับดู
สวัสดีครับ แม่กด กดแล้วแม่
กดแล้ว ถ่ายอยู่ แม่ยังเอามาเบิ่ง กินกับหนูไหม บอกเบิ่งดู บอก
ผะเหลอ ผะเหลอแม่
ไม่มีผะเหลอ
กดไม้เหรอ
บ๊ายบายดู บ๊ายบายกล้องดู